ล็อกดาวน์มันทำลายชีวิตประชาชน ผมให้ดูการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนโดยที่ประชาชนเข้าไปร้องเข้าไปฟ้องศาลที่ไวมา แล้วมันก็เป็นข่าวจริงใน globalresearch.ca อันนี้ให้อ่านดูเลยนะฮะ German Court Rules นี่คือ parting shot ในวันนี้ German Court Rules COVID-19 lockdown unconstitutional ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เรามีศาลไว้เพื่ออย่างนี้ อย่างที่เยอรมันเนี่ยเวลาเขามีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาค่อยเรียกศาลรัฐธรรมนูญหน่อย แต่นี่ไม่ถึงศาลรัฐธรรมนูญนี่คือศาลระดับท้องถิ่นเท่านั้นที่ไวมา Lockdown Unconstitutional UK Human Rights Blog ก็มีบทความเกี่ยวกับศาลที่เยอรมัน เป็นศาลระดับเขตนะครับ ซึ่งคำวินิจฉัยของเขาบอกว่าประชาชนซึ่งต้องการจัด งานวันเกิดในบ้านของตนเองเนี่ยก็สามารถจัดได้ การที่รัฐออกคำสั่งห้ามจัดกิจกรรมในบ้านของตนเองเนี่ย จัดงานวันเกิดกับเครือญาติพี่น้องเนี่ยทำไมจะจัดไม่ได้จัดงานวันเกิดกับเพื่อนเนี่ยนะมีคนไม่กี่คนเนี่ยไปห้ามเนี่ยนะมันเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ มันไม่ใช่แค่นั้น แต่ว่าในกรณีของเยอรมนีก็เป็นข่าวหนึ่งข่าวที่รัฐเพนซิลเวเนียในสหรัฐเนี่ยก็มีเหมือนกันซึ่งเป็นคำวินิจฉัยจากศาล ที่ระบุว่าคำสั่งของผู้ว่าการมลรัฐที่ห้ามไม่ให้มีการจัดงานในพื้นที่ในร่มเนี่ยใน indoor เนี่ยมันเป็นการละเมิดพื้นที่ส่วนบุคคลของคนคนนั้น ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นคำวินิจฉัยซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าคุณไปบังคับใช้เนี่ยแต่บังเอิญผู้ว่าการรัฐมันไม่บังคับใช้ไงเพราะว่ามันชอบล็อกดาวน์ไง ถ้าคุณเอาคำสั่งศาลไปบังคับใช้มันแปลว่า ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของบุคคลธรรมดาเป็นบ้านช่องเป็นบ้านเรือน หรือจะเป็นพื้นที่ของนิติบุคคลเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยคุณไปห้ามอะไรในพื้นที่ในร่มเนี่ย ในขณะที่การจัดกิจกรรมในพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ต้องการที่จะจัด แล้วก็ไม่ได้มันละเมิดผู้ซึ่งอยู่นอกสถานที่เนี่ยคุณไปห้ามกิจกรรมต่างๆอย่างนั้นไม่ได้ ทั้งหมดนี้มันทำให้เรานั่งคิดไงว่า ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ และแน่นอนโดยเฉพาะยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักร และออสเตรเลียเผด็จการโควิดทั้งนั้นเนี่ยนะเรามีคำสั่งที่ละเมิดไม่ใช่แค่รัฐธรรมนูญ แต่ว่าละเมิดกฎหมาย แต่ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน และศักดิ์ศรีของความเป็นคน ศักดิ์ศรีของความเป็นคนเนี่ยนะฮะ มันสำคัญ มากกว่าการปราบโรคระบาด ที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรนักหนาขนาดที่จะต้องมานั่งมีมาตรการล็อกดาวน์ขนาดนี้ โรคระบาดนี้อัตราการตายอยู่ที่เท่าไหร่ 0.4 0.3 0.5 0.6 0.04 มันอยู่ที่ว่าคุณดูตัวเลขในประเทศไหน ศักยภาพในการรักษาและในการรับมือไม่เหมือนกัน แต่ว่าถามว่าโรคระบาดนี้จำเป็นที่จะสร้างความชอบธรรมให้เรามีมาตรการล็อกดาวน์บ้าๆบอๆทั่วโลกขนาดนี้หรือไม่ไม่ และต่อให้มีโรคระบาดมาตรการล็อกดาวน์นี้ก็ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เกินไป เด็กนักเรียนในสหรัฐอเมริกาในวันนี้ไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะฮะ เพราะว่าสหภาพ Teachers Union เนี่ยต่อรองไม่ยอมให้มีการเปิดการเรียนการสอนทั้งๆที่เด็กไม่ได้เป็นตัวแพร่เชื้อ ไปโรงเรียนได้ ครูสอนก็ไม่ติด วัคซีนไม่ต้องฉีด มันไม่ใช่แค่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ซึ่งพักอยู่ในบ้านพักคนชรา หรือจะเป็นเด็กซึ่งต้องมานั่งเรียนออนไลน์จากที่บ้าน เพราะฉะนั้นสถานการณ์เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้นัก ปรัชญาต้องมีพื้นที่ในสื่อสังคมออนไลน์นี่แหละ philosopher เนี่ย public figure เนี่ยมีไหม มันไม่ค่อยมีไง แต่การสะท้อนออกมาว่าการล็อกดาวน์เนี่ยมันเกินความจำเป็น และมันละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มันเป็นมุมมองทางด้านปรัชญาที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดกันให้ชัด ว่านี่ไม่ใช่ new normal ซึ่งพลเมืองในแต่ละสังคมในแต่ละประเทศที่อยู่ใต้เผด็จการโควิดเนี่ยจะต้องมายอมจำนน นี่ไม่ควรจะเป็น new normal การล็อกดาวน์ ต้องไม่เป็น new normal ในโลกมนุษย์ใบนี้ของเรา